ปังก็มาแบ่งเด็กๆโอ้โห มากันแล้วมากันแล้วเอาเอาเอา นี่เอา นี่ฮะชอบกัน ขนมปังแบบนี้เอา เอาตัวใหญ่ก็เอาบ้างเว้ย เออเอา เฮ้ยอร่อยไหมโอ้โหเอา เล่นซะเปียกเลย แม่ อ้าว ชุดเล็กชุดเล็กมาแล้ว นี่ ชุดเล็กพากันมาละ หุยตัวใหญ่ก็มาเอาเอาเอา เอาว่ากันไป นี่ กินแล้วมันสะบัดนะดูนะตัวใหญ่มาก นะ ผัดกันมาผัดกันมา ไปนะผ่านไป ได้กินแล้วก็ผ่านไป อ้าว นะ โอ้โห อ้าวตัวใหญ่วนมาอีกแล้ว โอ้ยหลังรอยเป็นแผลเป็นไร อ่ะ เออนั่นแหละ อือหืออือหือ อร่อยอร่อยฮะอร่อย ขนมปังมันกินง่ายฮะเนี่ย โน่นฮะมาละ แน่ ชอบมาแทะมืออยู่เลยอ๋อเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาทางนี้ อ่ะ นี่นี่ตัวใหญ่มากตัวนี้ แน่ยังไม่ถึง แน่ทำเป็นเขิน อ่ะ อ้าวนี่ฮะ เอาให้กินไป อืมอ่ะ เนี่ยเนี่ยโอ้โหได้คำใหญ่เลย เออเนี่ย เด็กๆมีขนมปังก็มาแบ่งเด็กๆกิน นะ กินไม่หมดนะ ดีกว่าเราจะทิ้งนะ